การบินไทยยกเลิก First Class เกิดอะไรขึ้นกับวงการบิน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Wealth Way เส้นทางสู่ความมั่งคั่ง วันนี้ Wealth Way จะพาคุณบินลัดฟ้าไปสำรวจเรื่องราวสุดร้อนแรงในวงการการบิน คุณเคยฝันอยากนั่ง First Class สุดหรูของการบินไทยไหม เอนกายบนที่นั่งกว้างขวาง แชมเปญในมือ พนักงานต้อนรับเรียกชื่อคุณแบบส่วนตัว แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง ตอนนี้อาจจะสายไปแล้ว เพราะการบินไทยเพิ่งประกาศว่ากำลังจะยกเลิก First Class ทุกเส้นทาง อะไรคือสาเหตุ แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของการบิน วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมมอง อย่าพลาดนะครับ เอาล่ะ มาคุยกันให้ชัดๆ การบินไทยเพิ่งออกมาประกาศเมื่อต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ชั้น Royal First ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา จะหายไปจากทุกเส้นทาง ตอนนี้เหลือแค่ สาม เส้นทางเท่านั้นที่ยังมี First Class เช่น กรุงเทพลอนดอน และกรุงเทพนาริตะ บนเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพียง สาม ลำ สาเหตุหลัก ส่วนหนึ่งเพราะเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอ สามแปดศูนย์ และ บี เจ็ดสี่สี่ ถูกปลดระวางไปตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วทำไมถึงไม่เอา First กลับมาในเครื่องใหม่ นี่คือคำถามที่เราจะไปหาคำตอบกัน ข้อแรกที่ต้องรู้คือ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการบินไทย แต่เป็นเทรนด์ระดับโลก สายการบินยักษ์ใหญ่ทั่วโลก เช่น American Airlines Turkish Airlines หรือแม้แต่ Malaysia Airlines ต่างทยอยโบกมือลา First Class กันไปแล้ว ทำไมนะหรือ เพราะผู้โดยสารอย่างเราๆ เริ่มหันไปเรื่อง Business Class มากขึ้น ลองนึกภาพนะครับ ที่นั่ง Business Class สมัยนี้มีเตียงนอนราบได้ มีประตูส่วนตัว หน้าจอขนาดใหญ่ และเมนูอาหารระดับมิชลินในบางสายการบิน อย่างคาตาร์หรือสิงคโปร์แอร์ไลน์ แถมราคาถูกกว่า First Class ถึงครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้น ข้อมูลบอกว่า First Class มักมีอัตราการจองต่ำมาก บางไฟลต์ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ แล้วแบบนี้สายการบินจะแบกต้นทุนสูง ๆ ไปทำไมจริงไหมครับ มาถึงมุมของการบินไทยบ้าง ทุกคนรู้ดีว่าการบินไทยเจอวิกฤตดังหนักมาในช่วงโควิด ขาดทุนเป็นหมื่นล้าน ต้องลดพนักงานครึ่งหนึ่ง เกษียณเครื่องบินเก่า และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูตามกฎหมาย แต่เดี๋ยวนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับ เจ็ด การบินไทยเริ่มมีกำไร และเพิ่งกลับมาจดทะเบียนในตลาดหุ้นได้ การยกเลิก First Class จึงเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เอาตัวรอด ลองคิดดูสิครับ ต้นทุนของ First Class มันสูงมาก ไม่ใช่แค่ที่นั่งที่ต้องออกแบบพิเศษ แต่รวมถึงอาหารสุดหรู บริการพิเศษ เช่นสปา Royal Orchid ที่ปิดไปแล้ว หรือแม้แต่พนักงานที่ต้อง train เพิ่ม การตัดสิ่งนี้ออกช่วยให้การบินไทยโฟกัสที่ Business Class ซึ่งกำลังจะอัปเกรดเป็น Next Generation Suites และอาจมี Business Plus ในแถวหน้าสุด เพื่อให้รู้สึกเกือบ First แต่ราคาเข้าถึงได้มากกว่า อีกมุมที่น่าสนใจคือ พฤติกรรมของเราผู้โดยสารในยุคนี้ โดยเฉพาะในเอเชีย ผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็น frequent flyer คนที่ต้องบินบ่อยๆ เขาบอกว่าจะจ่ายแพงเป็น สอง เท่าเพื่อ First ทำไม ในเมื่อ Business ดีพอแล้ว แล้วนี่คือความจริงครับ Business Class สมัยนี้มีทุกอย่างที่เราต้องการ ตั้งแต่ Privacy Doors ไปจนถึงอาหารที่เลือกได้ตามใจชอบ การบินไทยเองก็รู้เรื่องนี้ เขาวางแผนจะเพิ่มคาเวียร์ในเมนู Business และทำให้ที่นั่งปรับได้หลากหลายขึ้น เพื่อดึงลูกค้าที่เคยจ่ายแพงๆ ให้หันมาบิน Business แทน รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้ไมล์สะสมจาก Star Alliance ด้วย Host แต่ก็มีคนเสียดายนะครับ Royal First เคยเป็นสัญลักษณ์ของการบินไทยเลยล่ะ ภาพลักษณ์ของความเป็นราชวงศ์ การบริการไทย ๆ ที่อบอุ่นและหรูหรา แต่ ซี อี โอ คนปัจจุบันคุณชัยอิ่มสิริบอกว่า เขาจะชดเชยด้วย Business Class ที่ดีกว่าเดิม และฝูงบินใหม่เช่น Boeing เจ็ดแปดเก้าเก้า ที่จะเริ่มส่งมอบปีนี้ และ เอ สามสองหนึ่ง neo อีก สิบเจ็ด ลำ เป้าหมายคือขยายฝูงบินเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำในอีก สิบ ปี และครองส่วนแบ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสนามบินสุวรรณภูมิ ฟังดูทะเยอทะยานใช่ไหมล่ะ สุดท้ายการยกเลิก First Class บอกอะไรกับเราบ้าง มันบอกว่าโลกการบินกำลังเปลี่ยนไป จากความหรูหราแบบเกินจำเป็น ไปสู่ความพรีเมียมที่ยั่งยืนและคุ้มค่า การบินไทยเองก็กำลังรีแบรนด์ตัวเอง จากสายการบินที่เคยลำบาก กลายเป็นสายการบินที่ทันสมัยและแข่งขันได้ในระดับภูมิภาค แต่คำถามคือ เขาจะทำได้จริงแค่ไหน จะสู้กับยักษ์ใหญ่อย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือสายการบินตะวันออกได้หรือเปล่า และถ้าคุณเป็นคนที่ยังอยากลองนั่ง First Class ของการบินไทยอยู่ รีบเลยครับ เพราะเวลาเหลือน้อยแล้ว เอาล่ะ วันนี้เราคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการบินไทยและอนา